ฟาร์เกอร์ผมสวยเปลี่ยนชีวิตปฏิวัติการทำสีผมฝ่าวิกฤตโควิดเฟ้นหาคนรุ่นใหม่สู่วงการแฟชั่นผมชิงเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งแสน บาท มากันที่ข่าวคราววงการแฟชั่นผมกันบ้างค่ะ ล่าสุดฟาร์เกอร์ค่ะ ได้เปิดเวทีจัดการประกวดทำสีผม ในกิจกรรมฟาร์เกอร์ผมสวยเปลี่ยนชีวิตค่ะ เพื่อชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท ด้านคุณชนุพรบุญนินค่ะ กรรมการบริษัทเดลี่กรุ๊ป สองพันเจ็ด จำกัดค่ะ ยังบอกอีกด้วยละค่ะว่าจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะทำให้วงการช่างผมซบเซาไปบ้างค่ะ จึงเล็งเห็นค่ะว่าควรจัดกิจกรรมดีๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสอนออนไลน์ค่ะ ที่มีการเรียนรู้เทคนิคต่างๆ รวมถึงการจัดการประกวดในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของฟาร์เกอร์ โดยกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ จะเป็นอีกหนึ่ง inspiration ค่ะ ที่ให้คนรุ่นใหม่ค่ะ ได้เข้ามาโชว์ฝีมือค่ะ รวมถึงเปิดไอเดียใหม่ค่ะ ให้กับวงการแฟชั่นผมในเมืองไทยค่ะ โดยผู้เข้าประกวดค่ะ จะใช้ผลิตภัณฑ์ของฟาร์เกอร์ค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นที่ยอมรับค่ะ รวมถึงนวัตกรรมใหม่ๆค่ะ ที่ยังคงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากนี้ภายในงานค่ะ ยังได้รับเกียรติจากกูรูผู้คร่ำหวอดในวงการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์อนันต์เชียงสอนค่ะ นายกสมาคมเสริมสวยแห่งประเทศไทย ป๊อกเชลซีค่ะ กูรูช่างผมระดับประเทศ คุณชนทิชาศรีแสวงค่ะ หรือปางบอกต่อค่ะ ซี อี โอ ขนตาปลอมบอกต่อค่ะ ร่วมด้วยแอนนาทีวีพูบิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดังค่ะ ที่มาร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็จุดเริ่มต้นของงานในวันนี้นะคะก็เริ่มจากช่วงปีที่แล้วที่เรามีแบบโควิดระบาดหนักๆอะค่ะคือทีมฟาเกอร์ของเราอะมองว่าวิกฤตอะเป็นโอกาสอย่างช่วงก่อนหน้านี้พี่ๆน้องๆช่างเสริมสวยหลายๆคนก็จะไม่เหมือนกับมีมาพิมพ์เข้ามาในกลุ่มต่างๆเราบอกว่าช่วงนี้งานน้อยมากเลยท้อแท้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะจัดกิจกรรมออนไลน์แล้วก็ทำสื่อการเรียนการสอนในช่วงที่แบบ เขาแบบเงียบๆแบบเนี้ยแล้วเรามีการเรียนรู้เทคนิคการทำสีของสีผมฟาเกอร์อะไรต่างๆแบบนี้ค่ะแล้วก็น่าจะมีกิจกรรมจัดประกวดนะเพราะว่าฟาเกอร์ไม่เคยทำกิจกรรมแบบนี้มาก่อนเลยค่ะจุดประสงค์ในการจัดงานวันนี้ใช่ไหมคะก็อย่างที่บอกค่ะว่าแบบพี่น้องทุกคนเขาก็แบบเหมือนมีประสบการณ์ในการใช้สีในร้านมาละแต่ว่าเราอยากจะให้เขาได้มีการโชว์ผลงานโชว์ความสามารถของตัวเองออกมาสู่โลกออนไลน์โดยเริ่มจากการที่เขาโพสต์ในโซเชียลของตัวเองก่อนแบบนี้ค่ะแล้วสิ่งที่เขาจะได้ก็คืออย่างที่บอกว่าโปรเจกต์นี้เขาชื่อว่าฟาเกอร์ผมสวยเปลี่ยนชีวิตนะคะเปลี่ยนชีวิตอะไรนะคะเปลี่ยนชีวิตช่างทำผมก่อนเลยคนแรกนะคะเพราะว่าเขาจะได้โชว์ผลงานออกสู่สายตาโซเชียลเพื่อนๆทุกคนที่ follow เขาอยู่หรือแม้กระทั่งลูกค้าของเขานะคะแล้วก็เปลี่ยนชีวิตของนางแบบหรือคนที่มาทำผมเองเพราะว่าการทำสีผมอะค่ะในแต่ละครั้งของชีวิตอาเชื่อว่าไม่มีใครที่จะแบบทำสีผมซ้ำกันนานๆนะคะแล้วก็ในการประกวดเราจะทำสีผมอะไรที่มันเป็นการ create สีใหม่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นสีผมที่ฉูดฉาดหรือสวยงามที่สุดในชีวิตที่เคยทำแบบนี้ค่ะใช่แล้วเงินรางวัลก็คือ หนึ่งแสนบาทก็เปลี่ยนชีวิตใครหลายๆคนได้เหมือนกันค่ะ
ครับก็ของฟาเกอร์เนี่ยก็เน้นการแชร์ความรู้กันอยู่แล้วนะครับนะซึ่งก็พี่ๆน้องๆที่ใช้ของฟาเกอร์อยู่แล้วเนี่ย ตลอดเวลาระยะเวลาที่ผ่านมาแล้วก็แชร์ความรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็ เน้นพี่สอนน้องกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นโอกาสดีที่เราจัดแข่งขึ้นมานะครับ ก็ยังเน้นด้านการ ฝึกฝนต่อไปนะครับ
มากค่ะ เพราะว่าปกติคือจะไปตัดสินผู้ชายผู้หญิง แต่ว่าวันนี้ตัดสินเส้นผม ซึ่งเป็นอะไรที่แบบก็ต้องดูให้ละเอียดนะคะวันนี้ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเห็นสีผมแล้วยังคิดว่าโอ้เขาใช้เป็นใหม่หรือเปล่าหรือว่าต่อวิกหรือเปล่าสรุปผมจริง ซึ่งก็ไม่คิดเลยว่าจะแบบสีผมเราทำได้ถึงขนาดนี้สำหรับช่างไทย ก็เป็นอะไรที่แบบยินดีค่ะที่ได้มางานนี้ค่ะ
ฟังว่ามันเป็นเวทีที่ให้โอกาสคนได้แบบแสดงความสามารถของตัวเองออกมาในวิกฤตแบบนี้ เหมือนเป็นเวทีที่ช่วยให้แบบช่างแต่งหน้าหรือว่าช่างทำผมอย่างเงี้ยได้มีโอกาสแล้วก็พลิกชีวิตตัวเองเลยค่ะ
ผมว่าตอนนี้เป็นโอกาสดีนะที่บริษัทเราได้เอ่อเชิญช่างผมมาแล้วก็ช่างไทยเราเก่งนะครับแล้วก็เป็นโอกาสดีที่เราเอ่อจะได้แบ่งปันประสบการณ์แล้วก็เอ่อทำเผยแพร่ตัวสีผมของเราซึ่งตัวสีผมเราเนี่ยคุณภาพเราก็เป็นที่ยอมรับของกลุ่มช่างสีผมแล้วแล้วผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยเอ่อจะเป็นเอ่อนวัตกรรมใหม่ที่ที่หลายๆท่านอาจจะไม่เคยไม่เคยพบก็อยากจะได้เห็นตัวสิ่งนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็อยากขอบคุณช่างผมทุกท่านนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมตรงนี้นะครับผมว่าในโอกาสหน้าบริษัทเราคงมีการจัดกิจกรรมต่อไปนะครับ
เอิ่มวันนี้ก็เป็น activity ที่ค่อนข้างดีมากสำหรับในยุคปัจจุบันนะนะฮะเพราะว่าทั่วโลกเนี่ยการทำ activity เนี่ยสำหรับเอ่อเสริมสวยหรือหลายวงการเนี่ยที่สืบเนื่องต่อด้วยอีเวนต์เนี่ยคือความต้องการที่สุด และที่เราสำคัญที่สุดสำหรับ activity เนี้ยก็คือเราต้องการคนรุ่นใหม่ เพราะว่าจะมาพัฒนาประเทศแล้วก็สาขาวิชาชีพของเราที่จะสานต่อ และเราต้องการคนรุ่นใหม่ซึ่งมี inspiration แล้วก็มีเทรนด์แล้วก็มีฝีมือในการ train นะฮะเอ่อเห็นได้ว่าผลงานของน้องๆแต่ละคนเนี่ยเอ่อเก่งมากแล้วก็ใช้สีผมยี่ห้อฟาเกอร์ได้ดี แล้วก็คิดว่าวันหนึ่งข้างหน้าประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีคนรุ่นใหม่ขึ้นขึ้นมาแทนพวกพี่เนี่ยแล้วก็ดีใจมากครับสำหรับวงการแฟชั่นเสริมสวยและบันเทิง ที่จะมีคนรุ่นใหม่ๆ เข้ามาสานต่องานแฟชั่นผม ซึ่งสีผมหรือ technician เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของวงการเสริมสวยไทย เพราะเป็นสิ่งที่ make money มากที่สุด